คุณตำรวจครับ
นี่นี่ใส่ใส่ใส่บิลที่ผม
นู่นครับ
ว่าไงฮะ
เลยก็ได้
คุณต้องสงสัยไงฮะ
อ๋อ
นี่ไงฮะสุด ฮะ
โอ้โหต้องต้องเรียกต้องเรียก
เอ่อพวกผมมาเล่นคาสิโนนะครับ
เฮ้ยขอเงินหน่อยดิ ไอ้เต๋ย
โอเคโอเค
ขอเงินหน่อย
ลงไปแล้วครับ เอ่อผู้หญิงออกไปก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ
ขอเงินหน่อย มานี่มานี่มานี่
ลงไปเลย
ขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย เชี่ยให้ไม่ได้
เอ่อผู้หญิงออกไปแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงมีมีดในตัวกูให้มึงไม่ได้ มึงมีมีดในตัว ให้เงินยังเนี้ย ห้าหนึ่งห้า ไอ้เหี้ยสี่แสนเลยสัตว์ เชี่ยฝากมีดใครไม่ได้เลยสัตว์เอ้ย
ใครกิฟอะไรให้ผม ลุงกิฟอะไรให้ผมเนี่ย
ฝากหน่อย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 มาอยู่ใกล้
โอ้ ผมมีแล้วดิ อะไรลุงกิฟอะไรมาเนี่ย
อันนี้ใครวะเนี่ยข้างขวาเนี่ย สวัสดีครับ พี่ชาย
ลงครับ
เออ ว่าไง ไม่ได้ยินอะไรเลยอะ วันนี้คุณตำรวจ
ลุง
ว่าไง
ว่าลุงไปแทงเขาอ่ะ
โอ้ยผมจะไปแทงใคร คุณบ้าเหรอเนี่ยคุณคือพวกไม่จริงครับ
เป็นเรื่องจริงไหมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับคุณดีทาอีกคน
เขา
ได้ได้
ด้วย ไม่รู้เดี๋ยว
เขาเปิดวงเล็กเปล่า
เลขอะไรเลขอะไรมึงเลขอะไร
หนึ่งหนึ่งแปดลง
หืมให้ให้ให้เตยให้เตยดิเตยเล็กอะไร ให้เตยไป
อะไร
ครับผมแจ้งความไอ้ชุดดำคนเนี้ยครับ
เนี่ย น่า
ผมก็แจ้งความครับผมโดนใส่ร้ายแจ้งความเท็จ
เออเรื่องไหนเรื่องจริงกันแน่เนี่ยอ่าคุณลี่ได้ถ่ายรูปเขาไหมครับตอนที่เขาแทงหรือว่าได้ทันได้อะไรไหมครับ
อ่า ภาพผมตัดตอนที่มีดเขาถึงท้องผมอะครับ
อ๋อ เอ่อลุงลุงในตัวลุงมีมีดนะ
ไหนอะ
ที่ผมค้นเมื่อกี้ขออนุญาตค้นตัวหน่อยนะครับ
ครับผม
เออคุณลี่ครับในตัวเขาไม่มีมีดอะครับ
อ่าลองค้น คนสนิทเขาดูก็ได้ครับ
คนสนิทเขาเอ่อลุงสนิทกับคนไหนบ้าง
อ่า
เยอะเชียว
อะไร
หายแล้วครับ
อ่าไม่เดี๋ยว
อาหายแล้วนอน
คือด้วยที่
ครับผม
คือเมื่อก่อนเขาเป็น เป็นคนที่นิสัยไม่ดีครับ
เขาว่าผมเลวอะครับผม
นิสัยไม่ดีเลยเหรอครับอ่ะ
ใช่ครับ
อ่าลองถามคุณตำรวจวันนี้ผมคุณที่ได้เจอผมมาคุณรู้สึกยังไงกับผมบ้าง
สรุปว่าคนนี้ เอ่อล่าสุดที่ผมจับเขาก็เขาโดนจับผู้ปลาไปสิบนาทีครับเขาหาหลบหนีการจับกุมครับ
อ่าหลบหนีเรื่องอะไรครับ
เอ่อเขาเอ่อก่อกวนความไม่สงบนะครับเขาบอกว่าเขาฆ่าตำรวจมาสิบคนนะ
ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็เป็นตำรวจครับ
<laughs> เออ
แต่ว่าไม่ใช่ ที่นี่ครับ
อ๋อโอเคฮะ
คือเขาไม่ชอบพี่หน้าผมครับ
อ๋อคือเขามีความแค้นส่วนตัวกับทางที่อื่นใช่ไหมแล้วมาลงกับคนที่นี่
ไม่มีครับผมรักเขาจะตายครับผม
อ๋อ
เขาเป็นตำรวจที่ดีครับเขาไม่เคยยัดยอกเงินลูกน้องเลยครับผม
อุ้ยใจเย็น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  อ๋อ
ครับ
<laughs> อันนี้ใครครับ
คือ เอาจริงๆก็
อันนี้อาหายใช่ไหมครับ
ผมดู
เอ่ออาหายครับ
ทรงเขาง่ายๆครับ
เมื่อกี้ผบลี่เขาเอ่อทุนลี่เขาบอกว่าให้ตรวจตัวอาหายว่ามีมีดที่ลุงแม็กได้ฝากไว้หรือเปล่า
ลุงอะเดมันเป็นของผมอะเด
อ่าของลุงที่ใช้เมื่อกี้ที่ผมค้นล่าสุดคือเป็นมีดพับนะครับ
ผมมีมีดพับครับ
เอาแล้ว
เขาก็มีเหมือนกันครับผม
ไอ้ผมก็ตกเป็นแพะสิใช่ผมมี
เขามีเขามีเหมือนกันอยู่แล้วอ่ะถ้าคุณไปค้นหมดนี่คุณก็เจอมีดพับเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ใช่ฮะ
ใช่มีหลายคนที่มีแหละ
ใช่
ตอนนี้คดีคดีหลักฐานมันยังไม่เพียงพอครับคุณลี่
คือผมมองว่าเขาน่าจะแบบ ไอ้นี่ผมอะน่าจะแบบ มาแค้นผมอะไรประมาณนี้มากกว่าครับ
ผมไม่เคยแค้นแม็กครับคือว่าไปตามกฎหมายก็ ไม่ได้บูลลี่ใครด้วยครับ
เอา
อันนี้ต้องคุยกันเองครับคุณตำรวจ
อันนี้อันนี้ผมแจ้งความเท็จได้ไหมครับผมคุณตำรวจ เขาใส่ร้ายผมอะผมรับไม่ได้เหมือนกันผมเป็นคนดีมากครับผมผมปรับตัวกลับใจเรียบร้อยแล้วครับ
เอาอีกแล้ว
ครับก็รู้ๆกันอยู่อะครับคุณตำรวจ
โอ้โห
แต่นี่ผมแจ้งความเท็จได้ไหมอ่ะ
เอ่อ
เนี่ย
ให้ความเท็จมันได้ครับแต่โลคุณลี่เขาได้ทำได้ทำให้คุณเสียหายหรือเปล่าเยอะหรือเปล่า
เสียหายครับชื่อเสียงผมเสียหายมากเลยครับ
ชื่อเสียหายนะครับ
ใช่ครับ
คุณลี่ยอมรับไหมครับเขาทำบอกว่าคุณชื่อเสียหายเพราะว่าคดีที่คุณลี่ให้มามัน มันไม่มีหลักฐานอะไรที่มัดตัวเลยหรือว่าพยานคนอื่นที่เห็นว่าคนแทงอะครับ
ครับ
เขาน่าจะมโนไปเองครับฝันเขาฝันบ่อยช่วงเนี้ยผมว่านะ
อ๋อ เขาฝันบ่อยแล้วฮะ
เหรอครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะ
ครับ
เย็นเนาะเอ่อ ลุงแม็กเรียกค่าเสียหายอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เรียกครับให้เขาติดคุกไปสัก
ไม่เรียก <laughs> โอ้โห
ห้าทีสิบนาทีก็เพียงพอแล้วครับให้เขาสงบสติอารมณ์ครับผม
เออ เอาที่ผมขออนุญาตจับคุกได้ไหมครับจับคุกไม่ไม่ปรับก็ได้ครับแค่จับคุก เนาะจะได้เคลียร์กัน
ได้ครับ
เดี๋ยวผมไป
ถ้า
ตู้ปลาสักสิบนาที
เยี่ยมครับที่คุกอะครับไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับผม
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวผม
ไม่มีปัญหาครับ
ขออนุญาต
ถ้ากฎหมายทำอะไรคนเลวไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ
<laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าเชิญตัวคุณลี่ไปที่สอนอเนาะหรือว่าให้ผมพาไปเลยครับ
เขามองหน้าผมเขาก็บอกว่าผมคนเลวแล้วครับเขาไม่ดูปัจจุบันนะครับเขามองที่อดีต
ครับ
เออ
อดีตเป็นยังไง ปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
คนเรามันเปลี่ยนกันได้ครับผม
เออโอเคครับ
นะครับอ่ะครับรับกุญแจมือผมเลยครับ
ขอขออนุญาตพาตัวไปนะครับ
อ่าติดตู้ปลาเลยก็ได้ครับขังตู้ปลาเลยก็ได้ครับไม่ต้องไปลำบากแล้วครับ
อ่า โอเคงั้นขออนุญาตขังตู้ปลาเลยนะครับ
มันอาจจะมีก็ได้นะที่ผู้หญิงทำให้คนเปลี่ยนอ่ะ
แม็กรู้สึกยังเป็นโรคแพ้ผู้หญิงอยู่นี่
เงิน แล้วเอาเงินแล้วเอาเงินมาให้ในผู้หญิงในสอนอเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ใช่หรือเปล่า ก็ธรรมดาก็
ก่อนหนีออกประเทศอ่ะ
ก็ให้เมีย
ยังกลับยังกลับไปเป็นผบได้อีกเหรอคนจะยอมรับเหรอฮะ
ก็ไม่มีอะไร ไม่เป็นไร เป็นยังโรคแพ้ผู้หญิงอยู่เปล่าแม็กมากำ
โชว์อยู่นี่ป่ะโชว์อยู่นี่ป่ะได้ยินป่ะ
เหยิน มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินมานี่หน่อย
สรุปได้ยินป่ะ
ได้ยินมานี่หน่อย
เออแจ้งความตำรวจผู้หญิงดีไหมเนาะ
ปะมีอะไรว่ามา
ขอบคุณโรซ่าด้วยนะครับเผื่อคุณป้านะครับสามเดือน comeback นะครับ โรสโรสขอบคุณโรส ผมบอกเลยว่า story สนุกแน่ ในซีซั่นห้า
ห่างหน่อยเนอะออกห่างหน่อยนะออกห่างหน่อยนะครับออกห่างหน่อยนะเดี๋ยวติดนะ
เดี๋ยวเราได้เจอกันในประเทศ
ครับ
ลุงออกห่างหน่อยเดี๋ยวติดครับ
กฎหมายจะทำอะไรผมได้หรือเปล่า
น่าจะขัง น่าจะขัง
นะครับตู้ปลาครับลุงคุยต่อที่ตู้ปลาเลยครับ
หลวด หลวด
ครับผม
อยู่ในนั้นเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดีนี่ครับ
ก็ดีนะ ธรรมดาอยู่แล้วปกติจับแต่คนอื่นไง
ครับ
นะครับ
ยังตอแหลเหมือนเดิมเลยนะครับ แม็ก
ธรรมดา
หลบหน่อยฮะสภาหลบหน่อยฮะ เดี๋ยวโดนชนฮะ
ก่อนที่จะว่ากูอะสอนน้องตัวเองให้ได้ก่อนเอาจริง
ครับ คนมันจะเลวมันห้ามกันไม่ได้หรอกครับ
ๆอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกัน เอส เอส ห้า กูอยากรู้ว่ากฎหมายมึงจะทำอะไรกูได้หรือเปล่า
ครับ ก็มีดีเอ็นเอน่าจะมีดีเอ็นเอครับ
เดี๋ยวก็รู้
ครับ
ระวังตัวไว้โกงเงินในสอนอะไม่เจริญหรอก
ครับ ถ้าเผลอลั่นไปปีหนึ่งก็อย่าว่ากันนะครับ
ถ้าเผื่อตายอ่ะอย่าลั่นอย่าร้องนะครับ
อยากตายเหลือเกินครับ
ถ้าน้องตายก็คงไม่เสียใจใช่ไหมล่ะ
กลัวจะไม่ตายเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้เหมือนกัน
ใช่ไหม
รถกูหายไปไหนวะคันสีฟ้า
ตำรวจตำรวจตำรวจอัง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 อยู่ไหนคะ
ชอจะไอ้นี่เหรอ ผบลี่เหรอรู้ครับ ผมว่ารู้ อย่าลืมสิว่ามันเป็นหัวหน้าเก่าผมอะผมว่ายังไงมันก็รู้
ไม่ได้วะไม่ได้ครับผม
น่าจะบั๊กนะฮะ
ใช่น่าจะปักนะครับไม่ได้ ไม่
เอ้ยของกู
มันไม่ได้จริงๆนะ
เฮ้ยของกูอยู่ไหนอะ
ครับลุง
ของกูอะ
ของ
ของอยู่ไหนอะ
อาหาย
อยู่ที่ไหนเหรอ
ใช่
นี่ไงพี่เอ้ยนี่ไงลงพี่ไง
ไอ้ขอของหน่อย
ฮะ
ขอของหน่อย
เลขอะไรเหรอ
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
ลุงมีข้าวไหมอ่ะ
ว่าไง
บายบีขอได้
ได้ครับ
มันหน่วงจัดเลย
รถบักฮาเว้ย
ไหนนะผอบอลี่ป่ะ
ไม่เห็นมีเลขหนึ่งห้าหนึ่งเลยอ่ะ
ต้องลงก่อนต้องลงก่อน
ต้องลงรถ
อ๋อต้องลงรถเหรอ
มองเป็นอากาศระวังเป็นพิษ
ไกลเกิน
ลุงมานี่ก่อนมันต้องกินน้ำด้วย
ออกมาเมื่อกี้นี้ก็ต้องจะไปนอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ใส่บินแบบแรนดัม
มีอีกวะ
ไปแล้ว
ป้าเราต้องจับผู้ร้ายหลบหนี
คุณตำรวจ
ไม่ครับ
ดูว่าต้องหาดิ
ใครอ่ะ
ผออดีตผบ
อดีตผบ
ใช่
ใช่เหรอ เอ้าลุงผู้ใดครับเนี่ย
อดีตผบเคยโกงกิน
อดีตผบเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเขาก็ได้เลือกตั้งเป็นผบแล้ว
เอาจริงเหรอเขาเข้มปั้นเลยนะผมได้ข่าวเขาเข้มปั้นเลยนะ
ใช่
โอ้โหไอ้ลงลงครับ โอซีได้ไหมน่ะ
อ่ะฮะ
อ่าลงลงเล่นเป็นโลเดิมมันอ่ะ
โลหมายถึง
อ่าที่ร้อนหนูเรียโล
โลเดิมโลเดิมโลเดิมครับ
อ๋อคนเลวเหรอลุง ใช่ไหม
กูจะเล่นเป็นคนดีอ่ะมันไม่ให้กูเล่นอ่ะ
ลุงเล่นไม่ขึ้นหรอกเชื่อผมดิ
มันไม่ให้กูเล่นคนดีกูอยากเล่นคนดีกูกลายเป็นคนดีอะตอนนี้แม่งมันไม่เข้าใจบางคนมันไม่เข้าใจอ่ะกูแบบกูกูทำตัวดีตลอดแต่บางคนแม่งไม่เข้าใจอ่ะ
คือผมก็ไม่เข้าใจนะ
เออ
เออ
เนี่ยรถผมบอกเลยว่ามันจริงๆถ้าผอบอลี่อยู่มัน แต่ผมไม่มีตังค์แล้วอ่ะ เฮ้ยเชี่ยมีอยู่สี่แสนเอาเอารถก่อน